วันนี้เรามาทำขนมกล้วยที่ไม่กล้วยเลยนะคะ ที่ถ่ายรูปแบบนี้กลัวไม่รู้ว่ามันคือขนมกล้วยเลยต้องเอากล้วยมาโชว์นิดนึงนะ ส่วนผสมก็มีตามนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้เรามาเริ่มหั่นกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆกันก่อนนะ เราจะไม่บดละเอียดนะ เราจะได้แบบเวลากินเราจะได้แบบมี texture ในการแบบสัมผัสเนื้อกล้วยอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ทีนี้เรามาทำส่วนของแป้งนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า แปดสิบ กรัมนะคะ แป้งมันสำปะหลัง สี่สิบ กรัม แล้วก็แป้งท้าวยายม่อม หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งท้าวยายม่อมเขาจะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ เราจะใช้กะทินะคะ หัวกะทิ สองร้อยหกสิบ กรัม ค่อยๆใส่ไปนะ เราจะนวดแป้งก่อน ค่อยๆใส่ไปตะล่อมตะล่อมจนผงแป้งหมดอะ แล้วก็นวดจนเนียนนะคะ พอเรานวดแป้งเนื้อเนียนแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอากล้วยที่เราหั่นพักไว้กล้วยสุกงอมๆนะคะ หกร้อยห้าสิบ กรัมใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม เกลือ สาม ช้อนชานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะ แล้วก็เราจะค่อยๆใส่กะทิค่ะ นวดให้เขาเข้ากัน แล้วเราก็ค่อยๆใส่กะทิไปจนหมดเลยนะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆนวด แล้วทีนี้ขอใช้ตัวช่วยนิดนึงนะ ให้เข้ามาสับๆๆๆพอหยาบๆเนี่ยให้มันให้เป็นชิ้นกล้วยนิดนึงเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่มะพร้าวทึนทึกที่ขูดได้หนึ่งลูกค่ะ ชั่งได้ประมาณ สามร้อย กรัม กุ้งใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าขนมกล้วยหรือขนมมะพร้าวนะ แบบใส่แบบเยอะมากอะ อ่าจริงๆแล้วเขาต้อง ใส่กระทงเนาะ กระทงแล้วเอาไปนึ่งใช่ป่ะ แต่กุ้งไม่มีใบตองไง กุ้งก็เลยอาศัยความง่าย เฮ้ย ลองลองเรามาใส่พิมพ์วัฟเฟิลดูซิว่ามันจะเป็น จะทำได้ไหมอะไรเงี้ย เฮ้ย มัน มันก็ทำได้นะ แล้วก็ดีงามด้วยสวยด้วย แล้วถ้าไม่บอกก็จะไม่รู้ว่าเป็นขนมกล้วยนะ กุ้งก็เลยต้องเอา เอากล้วยมาวางตอนถ่ายรูปนิดนึงเนาะ แต่พอชิมปุ๊บ เฮ้ย ขนมกล้วยแน่นอนเลย ชิมแบบมันก็อร่อยไปอีกแบบนึง เหมือนขนมกล้วยปิ้งอ่ะ มันไม่ใช่แข็งอย่างนั้นนะ แต่ว่ามัน มันก็โอ โอเคเลยอ่ะ มันได้กลิ่นกล้วย มันหอมกล้วย มันเค็มปะแล่มปะแล่ม หอมมันจากมะพร้าว อร่อยดีงามเลยค่ะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามด้วยนะจ๊ะ